สวัสดีครับ วันนี้ ผมน้าเท่งนักล่าแดนใต้จะมาสาธิตการตกปลากระทงหน้าหาดราไวย์นะครับ ดูครับ นี่ผลงานที่ว่าได้นิดนึงครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีการตกแบบไหน นี่ดูครับ นี่ครับ มาดูแฟนตกนะครับ นี่ครับ หน้าหาดราไวย์นะครับ ตกปลากระทงนะครับ คือเวลาเราขว้างมาแล้วเราก็หมุนมาช้าๆนะครับ ทำให้เหมือนว่าลูกปลาดิ้นๆนะครับ เนี่ยครับกัดแล้วนะครับ ฟ้าปลากัดปุ๊บเราก็ปล่อยสายนะครับ เนี่ยผลงานครับ นี่ครับลูกเหยื่อครับวันนี้วันนี้ นี่ครับลูกเหยื่อตกปลากระทงนะครับ นี่ครับ เป็นลูกปลาอ่า เหล็กโคนนะครับ นี่ครับลูกปลาเหล็กโคนนะครับ ใช้ตัวเป็นๆนะครับ นะครับเดี๋ยวเอ่อ จะตกต่อนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายดูนะครับ ว่าวิธีการตกแบบไหนนะครับ นี่ครับ ไปเราขว้างไปนะครับขว้างไปแล้วเราก็หมุนมันช้าๆครับ เดี๋ยวปลามันจะมากินครับ มันคิดว่า เป็นลูกปลาเป็นนะครับ นี่ครับ นี่ครับกัดแล้วนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใจ นี่ครับ แล้วก็วัดนะครับ ติดแล้วนะครับ ตอนนี้ มาแล้วนะครับ นี่ครับ วันนี้เอาคันบูเบิร์ดมาตกนะครับ ดู action คันบูเบิร์ดนะครับ ดูครับไซส์สวยเลยครับ ปลากระทงครับดู นี่ครับ นี่ครับผลงานนะครับ ผลงานครับ สดๆกันเลย นี่ครับ
ตัวใหญ่เลย
นี่ครับผลงานนะครับ ปลากระทงสดๆกันเลยนะครับ นี่ครับ ไซส์งามๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวล่าเต้นต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน ออกกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ปัดแล้วนะครับตัวใหญ่นะครับ ไซโลแน่เลยครับตัวนี้ครับ นะครับใช้คันเจ็กวันนะครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่นะครับปลากระทงครับ ขาดพอดีนะครับ ปลากระทงไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับ ใช้คันเจ็กวันนะครับนี่ครับ ใช้คันเจ็กวันนะครับไซส์นี้เอาอยู่สบายครับคันเจ็กวัน